มีสองอันเหรอ
แม่เราซื้อมาสองอันเอาพี่อยู่ทำให้เดี๋ยวพี่อยู่ทำให้อย่าเพิ่งแต่งนะ ใช่ใช่ค่ะพี่อยู่ติดให้นะ
ต้องต้องเอาใส่น้ำลายไหมพี่อิ๋ว
อุ้ยแต่มันมันหยุ่งไหมคะ
อุ้ยมันอยู่
แป๊บนึงพี่อิ๋วจะติดสติกเกอร์
มันหยือได้นะ สุขภาพน้องบอกไปตัวทีบ
แต่มันมีสติกเกอร์วันนี้ มันมีเหรอ
นี่ไง
แป๊บนึงนะคะ เอาก็มาเขียนปลอมให้มันมีหวังแต่ นี่เลย ใส่น้ำอยู่จะใส่น้ำแป๊บนึงยังไม่ติดจะไม่ติดใส่น้ำก่อนนะ
มี
อยู่ใส่น้ำให้ก่อนนะใส่น้ำให้ก่อนนะ
ทั้งเหลือทั้งหัว
หนูติดตัวอะไรนั่น
แมงกะซอรัส
ตัวอะไรลูก ไหนพูดเหมือนเหมือนพี่หมี
ฮิวฮิว ฮิวแมงกะซอบอกไปเลย
เพิ่นบอกว่าอะไรเพิ่นก็เฮ้อ
ฮิวแมงกะซอ แป๊บนึงนะ
อันนี้กินได้
เออเอาพี่แป้งติดได้
เดี๋ยวใส่น้ำ
ติด ติดแต่พี่แป้งยังไม่ได้ใส่น้ำเหมือนหนู
แป๊บนึงแป๊บนึงนะ
จนพ่อน้องบอกดีๆใส่น้ำใส่น้ำ
คืออันไม่ใหญ่ตึงสอนเว้าอีหยังก่อ
แป๊บนึงนะ
หิวน้ำ เฮ้ย
มึงกินอันนี้ไหม
กูละงึด
กินไหมแซ่บนะ อร่อยมากเลยนะ
ไหนหนูชิมสิหนูชิมกับพี่อิ๋วไหมลูก ว่ามันติดหรือตี
<laughs>
ว้าว สวยจังเลย อืม